สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <coughs> โยโกหกกันนะ วันนี้เราก็อยู่ใน เกม Ranger ครับ วันนี้ผมจะมา บอกทุกคนอย่างหนึ่งนะฮะ เอาตามความจริงๆ เอาตรงๆเลยด้วยนะ คือผมจะบอกว่า ID ของผมยังไม่ได้ถูกปลดแบนนะ แต่ที่ผมลงไปนะคือผม ใช้ไอ้อะไรนะ ใช้ไอ้สำรองนะ ใช้สำรองอีกรอบนึงไว้ ผมใส่สำรองไว้นะ แล้วทีนี้มันก็ถูกแบนอีก เลยได้พูดมากนะ มันก็เลยแบบยังไงอะ ผมก็เลย มันก็ สามารถมาแบนได้2เครื่อง ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ ก็ทั้งที่ผมแบบไม่รู้ว่าแบนหรือบล็อกนะ น่าจะบล็อกแหละ ไม่น่าจะแบนหรอก ถ้าแบนก็แรงเกิน ยังไม่อยู่ๆก็มาแบนอย่างเงี้ย คือ ถ้ามันเป็นแบบมีเหตุผลก็ไม่ว่าหรอก วันนี้จะมาเล่น Ranger แทนนะ ไอดีสำรองก็โดนไปแล้วนะ very good มาก เพราะฉะนั้นผมก็จะยังแล้วกันเนาะ ยังแล้วก่อน ไว้ก่อนแล้วกันเนาะฮะ เพราะว่ามันเล่นไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ วันนี้จะมาเล่นนะ มีคนนก40น่าจะได้อยู่ ผมจะเล่นฟาร์มไป stage พิเศษ โดยใช้ตัว จะไหวไหมอะ น่าจะเอาหมูมาช่วยด้วยนะ แล้วจะฟาร์ม stage หลักด้วย stage หลักไม่รู้ไหวหรือเปล่า ต้องเอาให้ไหวนะ โอ้ชิโนบุได้อยู่ด้วย ถ้าชิโนบุนะ นี่ตัวผมโหดจัดผมบอกเลย จับฟรีด้วย ฟิเซอร์นะ เห็นไหม ได้อยู่นะก็ไม่ได้แย่ ชนะ โอเค สวย จะมาลุย stage หลักกันนะ โอ้โห stage เคลียร์นะ รุ่น โอ้โห อัญมณีด้วยนะ ได้ อัญมณีด้วย อันนี้อะไรนะ โอ้ อีกสักรอบ ไม่ อีกสักรอบไหม อีกสักรอบก็ได้นะ เหลือ20 เล่นขนนกมันจนเหลือเกินนะ รู้จะทำอะไรเพิ่ง2นาทีเลย ตี PVP แล้วกันนะ กลับแผนก่อน โอ้โคนี่ใช้แค่เยอะมาก 1,600 นะ ไม่รู้มันใช้อะไรเยอะขนาดนั้น สวย สวยสวยสวย ตอนนี้ก็ไป2ด่านนะ โอ้ ปั๊มโซ โซ4ดาว เพชรมีอยู่95เม็ดนะ กิจกรรมเชิญเพื่อนก็รู้สึกว่าจะครบแล้วนะ นี่เรียบร้อย เชิญครบ50คนละ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีปั๊มไอ้กิจกรรมเชิญเพื่อนนะ เดี๋ยวจะสอนเนาะ แบบเดี๋ยวไป stage พิเศษหลักก่อน ไป stage หลักก่อนนะอันดับแรก ผมไม่รู้ว่าผมจะผ่านไหมเพราะล่าสุดที่ผมเล่นเมื่อวานคือผมไม่ผ่านนะเพราะผมเอาตี้มาผิด มา ลิต้านะนี่ผมจะใช้เป็นคนนี้นะลิต้าเนี่ย จะเป็นคนนานนะเป็นคล้ายๆกับที่หนึ่งของโลกมั้ง ตัวละครที่มันจะส่งมาช่วยเท่าที่ผมเห็นจะมี ไอ้ มันสุ่มเหรอ อ๋อเขาเปลี่ยนทีมป่ะ มันจะเป็นตัวไหนอะ ป้องกัน นี่จะเป็นตัวนี้ที่ผมเห็นจะมี ไอตัวคาริส เลือดเท่าไหร่นะ20 ล้านไหม ตี2 ล้านนะที่ผมงงๆก็คือเนี่ยหลบ skill อัตราหลบ skill 100% นะก็ไม่รู้ว่ามันจะโดนยังไงนะ ก็ไม่เข้าใจหลักเกมอะไร Ranger เหมือนกันอัตราหลบ skill 100% ไม่รู้มันจะตีโดนได้ยังไงนะ นี่โอ้โหมีเมริโอดัส เมริโอดัสนี่ผมเห็นมาจะเป็นทีมสายรุกนะจะเป็นสายไปตีเขานะเวลาเรากดไปช่วยทีมเขาเนี่ยแล้วดูแร่ใช้400นะอันนี้คือลดแร่จากประมาณ 1,000 2,000 นะผมจะไม่ผิดเหลือ400ต้องโหดขนาดไหนนะมา จะไหวไหมไม่รู้มันโหดมากจะค่อยๆไปแล้วกัน มาโอ้โหเอามาตาไปก่อนแรงเกิน ดูดิมีตัวอะไรเยอะเลยเนี่ย ใส่ skill เยอะเลยนะจังหวะนี้ เราต้องก๊อปมาเยอะนะ เอามาตามมาก่อน มันมีคนล้างสถานะนะ ทีมศัตรูมีล้างสถานะด้วยลำบากนะเนี่ย เอามาตามมาต่อนะ รถเข็นสแปมไปเยอะเลยใช้เทคนิครถเข็นนะผม โอ้มีฮิวเลือด ไม่มีล้าง cooldown อ่ะ จับแข็งไปฮะ จรวดไปล้านหนึ่งนะผมก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะตัวตอนนี้ จะไหวไหมเนี่ยโอเคสแปมไปอมตะมา โหดเกินบางทีด่านอ่ะโหดเกิน ได้ Thunderstorm ไปก่อนนะอัดป้อมไปก่อน เอาป้อมเอาป้อมมันเอาป้อมมันเอาป้อมมัน ตีป้อมมันเอาเลยเอาเลย ตีป้อมมันนะจังหวะนี้ เอาดิเอาดิ เอาให้มันแตกไปเลยเพื่อนกลัวอะไรวะไม่กังวลอะไร เอาเลย ติดจรวด stun ไปก่อนสตันไปละจังหวะนี้ โห โห อาม่าเลือด60 ล้านยังตายเอาคิดเอา มันต้องโหดขนาดไหน ฮิตแมน โหดมากครับตัวละครมีฮิตแมนครับทุกคน กว่าจะผ่านเหนื่อยมากนะ โอ้มันโหดเกินบางที433ไม่น่าจะไหวเอาจริงๆเลยตรงๆด้วยผมต้องทำตัวนี้ก่อนนี่ ตัว max ต้องเป็นรถเข็นฐานต้องเป็น hyper max ด้วยนะเดี๋ยวผมจะทำเป็น240ก่อนแล้วก็สลับไปนะ มาทำมาตี PVP สักรอบสองรอบอะ ใครยังมาตียักหนาเนี่ยโอ้โห เอาที่พอสู้ได้ดิ คำนวณแบบไม่ได้ไม่ได้ อันนี้มีคัดลอก2ตัวเลย โอ้แต่ละคนเอาพอ เดี๋ยวนะ ริมูรุไม่ ริมูรุไม่ hyper ว่าหรือเปล่าริมูรุ hyper ริมูรุไม่ ultra นะจัดเลยบอกเลย ผมว่าริมูรุ ultra hyper ถ้าเป็น rank ที่ไม่ค่อยสูงมากหรือว่าเน้นความ ผมแนะนำเป็นอันนี้ดีกว่าผมจะไม่ใช้อันนี้แล้วกันเอา แล้วทำไมทีมผมมีอมตะ ผมไม่เข้าใจนะอยู่ๆทีมผมก็มีอมตะ เฮ้ยมีเหมือนกันนี่หว่า เป็นเรื่องที่น่าสนุกดีเพื่อนมีตัวเหมือนกันนะ มีตัวที่หน้าเหมือนกันเป็นเรื่องที่น่าสนุกดีนี่คัดลอกมาคัดลอกตีกันนะจังหวะนี้อยู่ผมก็มีตัวเขานะอมตะรัวๆโคตรโกง นายก๊อปตัวเดียวเราก๊อป2ตัวก็มาดิวะ เราก็บ่อยกว่านายด้วยดีมูรู้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยจบเกมเรียบร้อย โอเคพอเลยนะ สบายมาก โอเคป้อมแตกไปแล้ว บาวตัวตลกโซเอ โซนดีความเร็วเหนือเสียง ไหวไหมมันตัวโหดจังวะตัวตึงมากนะ งั้นต้องใช้เทคนิคไอ้อันนั้นละเทคนิคไอ้อมตะ ไม่รู้มี skill ทะลุไหมอมตะด้วย เดี๋ยวอมตะไป ส่งคัดลอกไป โอ้นั่นไงโดนไปเลยคัดลอก จับฟีดไป จับฟีดไปเดี๋ยวเพิ่มความเร็วการโจมตีไปรถเข็นไป เฮ้ยเรามีโซนิคความเร็วเสียงยัดเข้จัดการโซนิคความเร็วเสียง จัดการโซนิคความเร็วเสียงต้องจัดหน่อยแล้ว มาดีมาดีมาดี เจอโซนิคความเร็วเสียงผมเข้าไปนะ ความจริงเป็นตัวเขาแหละแต่ผมคัดลอกมาบอกเลยว่าตัวโซนิคความเร็วเสียงนี่โหดมากนะ ตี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 ป้อมดิเอาให้แตกเอาให้แตก ป้อมไม่แตกด้วยนะป้อมแตกไปครับตอนนี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฝีมือ หมายถึงใครหมายถึงผมเหรอ หมายถึงคนกันนะไม่ได้หมายถึงผมเลยนะผมไม่ตีมั่วเอานะ มันก็จับดีเหลือเกินนะคนแรงเงินนี่ทำไมมันโหดจังวะ โอ้โห243ตัว พี่กลัวไม่ขึ้นพี่กลัวไม่ได้ขึ้นเหรอถามจริง แต่ละคนนี่เหมือนกลัวไม่ได้ขึ้นนะ โหดเกิน โหโหโห เอาที่พอสู้ได้ดิ ยอดคนบิดลูกโป่อมตะตัวหนึ่งเลยอะไม่เอาไม่เอา โอ้โหป้ามึงดิเอาที่ มีโอกาสดิแม่งโอ้โห แต่ละตัว